สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเดิม เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มเล็กๆ พกพาง่ายนะคะ จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ เก่าเดิมๆเก่าบ้านๆ มีดเล่มนี้ด้ามจะมี รอยลงอักขระไว้ด้วยนะคะ ความยาวก็เฉพาะใบก็3 นิ้วนิดๆนะคะ รวมด้ามฝัก6 นิ้ว ใบมีดตอกลายน่องสิงห์สันหนานะคะ สันเป็นสามเหลี่ยม เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เก่าบ้านๆนะคะ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รวมด้ามฝัก 6 นิ้ว ท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้แล้ว ถูกใจก็ทักทายเข้ามาสอบถาม พูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0926629665 รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ